มื้อนี้เนาะสาวสวงก็สิมาแจ้งข่าวดีหั้นแหละทุกคนเลย ก็คือตอนนั้นก็สาวสวงก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าสาวสวงจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นเพิ่นจะพาไปเนาะดูแลก็คือเพิ่นได้แจ้งมาแล้วก็คือเดินทางมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อหยังวะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะเดินทางมื้ออื่นทุกคนเอ้ย โดยก็กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อน้อง FC เบิดสุขุทุกคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะสาวสว่างก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสว่าง Channel โดยวันนี้ก็มากับสาวสว่างตอนเช้าทุกคนเลย ลมก็แห้งๆทุกคนเลยขี้ฝุ่นก็ อ้าปากยามใดเงียบปากยามนั้นเนาะเพื่อนเคียมทางทุกคนเลยลมแห้งๆโดยแล้วพี่น้อง <coughs> คลิปคอจังได๋เนาะสำหรับมื้อนี้เนาะสาวสว่างก็สิมาแจ้งข่าวดีหั้นแหละทุกคนเลย ก็คือตอนนั้นก็สาวสว่างก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าสาวสว่างจะได้ไปเที่ยวกรุงเทพกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นเพิ่นจะพาไปเนาะดูแลก็คือเพิ่นได้แจ้งมาแล้วก็คือเดินทางมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเป็นมื้อหยังวะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะเดินทางมื้ออื่นทุกคนเอ้ย โดยก็มาแจ้งพ่อแม่ FC หั้นแหละมื้อนี้ก็ว่างแหน่จักหน่อยหนึงมาแจ้งพ่อแม่ FC ตั้งแต่ไปแบบเฮาบ่ได้แจ้ง FC เพิ่นจะคล้องท่านะหรือว่า จั่งซี้หั้นแหละโดยเทื่อนี้เราก็มีโอกาสได้มาแจ้ง FC แล้วเด้อเนาะโดย ก็สิไปเที่ยวเมืองใดแน่นี่ก็ยังบ่ทันแน่ใจเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าฮอดกรุงเทพแน่นอนทุกคนเลย สิได้เมารถแท้ๆเนาะสิได้ซื้อยาไว้ทุกคนเอ้ย ไปมื้อนั้นสมหวังยังเมาไปฮอดกรุงเทพนี่ไกลบ่บาซิโย
โอ้ยสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
โดยลืมเนาะทุกคน <laughs> คนบ่สำคัญก็จังซี่แหละทุกคนเลย
กะกรุงเทพถามว่าไกลบ่กะ เฮาสิได้เข้าใจกลางกรุงเทพเลยได้บัด คือจุดหมายปลายทางที่เพิ่นสิพาไป อาที่บาซิโยพาไปก็ในมุกดาหารนี่ก็คือขอบเขตซื่อๆ
ขอบเขตมัน
ถ้าเฮาเดินทางมานี่แหละ สิได้เข้ากรุงเทพเลยบาด
เมาหรือเป็นเมาเลยบาดนี้
ก็นั่งรถก็ ประมาณ นั่งแต่7 โมงไปฮอดพุ่นล่ะ5 โมงเช้า6 โมงเช้า
7 โมงเช้านี่
แม่น
ป๊าดมื้อเลย
ก็ใช้ จักชั่วโมงใช้เวลานั่งรถก็เฮิงนะเป็นมื้อนะ
เกือบ24 ชั่วโมงซะเนาะ
แม่น
แต่บ่ฮอดแค่เกือบ
ก็คืออ้ายมาแต่กรุงเทพก็คือ ส่ำนั้นแหละ ตอนอ้ายมาบ้านก็
เมาแท้ๆทุกคนเอ้ยเห็นสมหวังบ่ขึ้นในกล้องก็อย่าว่าเด้อเนาะเมารถทุกคนเลย มันบ่ได้ม่วนได้เมารถนี่บ่คือเมา <laughs> หรอกบ่คือเมาหยังได้ทุกคนเอ้ย
ก็คือตามข้อมูลที่เพิ่นแจ้งมาก็คือว่า สิพาไปเลยกรุงเทพอีก2 ชั่วโมงว่ะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แจ้งว่าสิพาไปเที่ยวสถานที่ใด
เพิ่นว่าก็แล้วแต่ตกลงกันเนาะ
แม่นก็แล้วแต่เราเว้ากันเพิ่นว่า
โดยเพิ่นว่าไปพาไป
ก็แล้วแต่เรา
อยากไปเที่ยวไส
แม่นเว้ากันแล้วอยากไปเที่ยวไส
ตกลงกันได้แล้วก็ไปเที่ยวหม้องหั้น
ที่แน่ๆนี่คือเพิ่นแจ้งมานี่ว่าทะเลนี่ตายโตแล้วเพิ่นสิพาไป
ไปใส่ชุดบิกินี่แล้วเนาะบาเซโย <laughs> ว่าหยอกทุกคนเลย
โดย
เดี๋ยวเราก็มาแจ้งข่าวดีมื้ออื่นเนี่ยมื้อวันศุกร์วันที่ 1เนาะ
แม่น
เริ่มต้นเดือนใหม่เลยก็ว่าได้ขอเป็นมื้อที่ดีเนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นเนี่ยก็เนาะ อิหยังบ่ดีก็ถิ้มไว้เดือนนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของเดือน
ก็ แม่นก็ฝากเนื้อฝากตัวนำพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
FC เนาะ เห็นก็ ทักทายกันได้เนาะทุกคนเนาะคันเห็นแล้วมันบ่งามคือในกล้องก็อย่าว่ากันเนาะ
แม่น ก็ ฝากพี่น้องยินดีต้อนรับเด้อเนาะ
โดยต้อนรับเราแหน่
เด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ
หลายคนอยู่ <laughs> ไปใน
กำลังสิเข้า กรุงเทพว่าจังซั่นซะ
เมืองฟ้าเมืองสวรรค์แล้วคือเพิ่นเว้าเนาะ
แม่น ก็ พอได้ มาเล่าต่อเนาะเราไปเห็นหันเห็นนี่ก็
แม่นเพราะว่าเราก็บ่เคยเห็นก็สิมาเล่าให้ครอบครัวให้ฟังหั้นแหละเพราะว่า เราก็อยู่บ้านนอกบ้านนามาก็ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ทุกคนเลยก็ยังบ่เคยเห็นอิหยังที่มันสวยงามหรือว่าพัฒนาไปไกลหั้นนะ
แม่น คือคำสุภาษิตเพิ่นเว้าแหน่สาวสว่าง
โดย
เฮาบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านดินแดนไกลเพิ่นน่ะ
อืม
อันนี้ก็คือการเฮาบ่ออกจากเรือนก็บ่เห็น
แม่นเราต้องออกไปเบิ่ง
เห็นแต่ในโทรทัศน์พัดลมแบบนั้นนะแต่ว่าเฮาอยากไปสัมผัสตัวจริงมันสิเป็นจังไดการเป็นอยู่
ไปเบิ่งตัวจริงนี่
ในมื้อหน้ามื้อในเนาะลางเทื่อเจ้าได้ลูกได้ผัวอยู่พุ่นการใช้ชีวิตนะ
อืม
ก็ไปเบิ่งตัวจริงฟังจากปากอ้ายเว้ามันก็อีกแบบนึงไปสัมผัสตัวจริงก็อีกแบบนึง
แม่นละแม่นละ
มันความรู้สึกมันบ่คือกัน
โดยเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สาวสวงก็มาแจ้งข่าวดีพ่อแม่น้องแล้วก็สิพาอันบ่าวซิโยไปเสริมความหล่อเพิ่นต้อนรับอันสิพาเพิ่นไปกรุงเทพเนาะก็สิพาเพิ่นไปเสริมหล่อในจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิพาพ่อแม่น้องมาเบิ่งราคาตัดผมอยู่ประเทศลาวว่าสิถูกสิแพงส่ำใดบ่าวซิโยบ่ได้ตัดผมนี่จักเดือนละ
โอ้ยอยากเข้าเดือนนี่เด้
<laughs> เกือบเดือน
มันบ่อยากนั่นปานใดนะมัน <laughs>
มัน
มันอยากกรอบๆแน่นะเงินก็
<laughs> เงินมันอยากกรอบๆมันเป็นเหรียญบ่ <laughs> เงินมันแห้งเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ก็สิพาบาซิโยไปตัดผมทุกคนไปเสริมหล่อได้จักหน่อยหนึงเพราะว่าขี่รถตากลมนี่โอ้ยผมเพิ่นนี่เป็นทางนกกระจุงเนาะวันนี้ก็สิพาเพิ่นไปแปลงโฉม ผมบาซิโยวันนี้ค่อนข้างจะตากแดดตากลมหลายเนาะมันได้จี้จำยองจริงๆแน่เด้ <laughs> วันนี้
อ๋ออ้ายบ่ได้ตัดเหิงเติบแล้ว
เพิ่งเติมแล้วเนาะ
แม่น
บำรุงกับบ่ได้บำรุงวันนี้
บ่
<laughs> บ่หยอกเพิ่นทุกคนเนาะ
เฮาอยู่บ้านนอกเด้ก็เฮ็ดสมบ้านนอกได้บ่
โอเคจ้ะเนาะฉันก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่ามันสิถูกสิแพงจั่งใดสมหวังก็บ่เคยไปตัดผมผู้ชายจักเทื่อผมในห้างก็ยังบ่เคยตัด
เคยพาพ่อไปตัดอยู่บ่
บ่เคย
มีแต่พ่อไปเองเนาะ
พ่อไปเองกับแม่ เคยแต่เข้าห้านเสริมสวยนี่เคยเลยย้อมผมอิหยังนี่เคยอยู่ทุกคนเลยแต่บ่เคยไปตัดผมในห้างจักเทื่อเนาะ
เอา อ้ายว่าสิแท้หัวโล้นแล้วบ่วะ
เอาเลย
มันจังบ่ได้ตัดหลายเทื่อ
เฮ็ดสองขาก็ได้สองข้าง
ติ <laughs> ทรงหยัง
FC ต้องจื่อบ่าวไชโยได้แน่นอน
ทรงบังฮอบบ่
ฮอปฮอป โดยทุกคนจะกะไปกันเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ก็ฮอดร้านตัดผมแล้วเนาะ
โดย ตัดผมพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อช่างเด้อ
โดยสบาย
ขออนุญาตถามนะร้านชื่อว่าจังไดบ่
ตูนี่บาร์เบอร์ตูนี่บาร์เบอร์เนาะพ่อพี่น้องผู้ใดไปไกลมาไกลก็แวะตัดนำเพิ่นได้เด้อ
โดย
อันนี้บ่าวชโยกับเพิ่นตัดให้ฟรีพ่อพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเงินนำ
แม่นละแม่นละ
ขอบใจเพิ่นหลายๆ
ช่างเพิ่นก็ใจดี
งานพ่อพี่น้องสีเงินเพิ่นซ้ำเลยเนาะ
แม่นก่อนตัดกะพ่อแม่พี่น้องน่าจะเห็นแล้วเนาะ
สิบปันสาหามันลือบ่เนาะ ขออนุญาตถามสั่งเฮียนจบมาได้แต่
จบนำอ้ายหักเลย
อ๋อแบบ
อ้ายค่ะเพิ่นเปิดร้านเด้
เฮียนน้ำอ้ายสั่นบ่
แม่นแหละ แม่น
เดี๋ยวเปิดข้างซื่อๆได้เด้อ บ่เฮ็ดก็อีแงเด้
เลย
โอเค
เพิ่นกำลังบอกทรงที่เพิ่นอยากได้แล้วทุกคน
อยากไปตัดพริกอะนะ
อืม
บ่รอไว้เถอะแหละ
คนเฮงบ่หล่อเนาะ
โอ้มือเพิ่นนิ่งเลยบ่พี่น้องเลย
เออ
เพิ่นตัดลายหัวแล้ว
มือเพิ่นนิ่งหัวจะติ้งเองมันนะ ตัดผมในรอบอัน
แต่ละมื้อลูกค้าก็หลาย
อีกตามมื้อแล้วมื้อก็หลาย
อ๋อ
มื้อหลายก็ ยืนมัดมือจนค่ำ
ซื้อจังไดก็สั่งนะ
จูจู
จูเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นซื้อจู อันนี้ก็เป็น ร้านประจำก็ว่าได้เนาะ
โดย
ก็
อ่านเพิ่นชื่อว่า ตูนี่เนาะบาร์เบอร์ช็อป
การที่เราสิตัดผมนำไผสักคนเราต้องเบิ่งคนนำก่อน
แม่นบ่วะ
แล้วก็เบิ่งลูกค้าพร้อม
เบิ่งผมเพิ่นพร้อม
แล้วก็ เบิ่งการให้บริการพร้อม
ตั้งแต่เข้ามาเพิ่นก็ยิ้มเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ยังยิ้มบ่หุบเลย
ผมยังยิ้มอะไรนะ
บ่หยอกว่าหัวได้สร้างเด้ออย่าถือสากันได้
เออจะได้ประเทศหัวโล้นในบาซิโยแล้วเนาะ
ตัดผมให้บาสโยบ่งามอีกแล้ว หัวเท่าไดราคาเท่าไดเด็กน้อยผู้ใหญ่
เด็กน้อยบ่
แม่น
อีกตามทรงเลยทรง
โอ้
แบบผู้ใหญ่ก็หัวละ15,000
อ๋อ
แบบ ทรงเปิดทรงหยังก็10,000
คือส่งบาวสโยได้ค่ะ
บาเซโนก็20,000
20,000เด้อ
20,000
ประมาณอยู่40 บาท
แม่น35ซะเนาะ ไหล35ซะ ใส่กระถาเบิ่งตอนตัดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นวักๆตอนๆเพราะว่าสาวสว่างยืนอยู่นี่ย้านมันขวางมือเพิ่นเดี๋ยวสิตัดให้บ่าวซิโยบ่หล่อบ่เท่ ถ้าเบิ่งตอนตัดใกล้สิแล้วซะเนาะโดย ตอนนี้ก็มาฮอดครึ่งทางแล้วเนาะเริ่มเป็นโตเป็น <laughs> เริ่มเป็นโตแล้วทุกคนเด้
เป็นไงสาวสว่าง อยากตัดบ่เจ้ากะ
อยากเทหัวโล้นนะข่อยได้ ข่อยคันตัดก็สิหล่อกว่าเจ้าหั้นนะข่อยก็บ่อยากญาติซะ
พอดี FC จื้อบ่ได้
หล่อเกินไปว่ะ ก่อน มาสิโยกันนาน <laughs> นานอย่างนานยาวไปเนาะ ตอนนี้ก็กำลังมาได้ประมาณ 40% บาสิโยบอกสั่งให้ได้ก็หยดหยดหยดยังเกาะ
อ๋ออันนี้เป็นทรงเปิดข้างเนาะสั่งเนาะ เปิดข้างภาษาลาวพ่อพี่น้อง
ภาษาเราเปิดข้าง
ไทยแหละลองทรงสูง
ลองทรงสูงเนาะ
ลองทรงสูงสั่งเพิ่นว่า เอออันนี้บ่อันว่าลองทรงลองทรงนะเคยเบิ่งแต่ในคลิป เห็นตัวเป็นๆแล้วลงทรงเป็นแบบซี่
ราคาก็แตกต่างกันหลายพ่อพี่น้อง ซาบาวซิโนตัดอยู่ไทยนะหัวละ200 250 บาท
เออ
แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวเฮานี่หัวละ20,000กีบพี่น้องก็ตกเงินก็40
ประมาณ
บาท
4 บาทหรือ35 บาทเนาะ
แม่น ก็มัน จะสิว่าจังไดเนาะมันบ่คือกันแน่เนาะ ว่าอยู่
ว่าอะไรอยู่ บ้านเพิ่นมันก็อันนั้นเด้พัฒนา
อยู่บ้านเพิ่นมัน 200คือว่าน้อยเนาะ
แม่นค่าเช่าที่นี่อยากแพงแน่
แม่น อยู่บ้านเฮา200ละคือว่าหลายตีเป็นเงินลาวเนาะ
แม่น
แต่จริงมันก็อยากซ้ำกันแหละ
ติดโอ้เห็นคือคนอยู่เด้ทุกคนเด้เนาะ
ก็โอเคอยู่เนาะ
โดย ราคาตัดผมอยู่ลาวก็สิประมาณนี้เนาะ
เพิ่นก็ตัดงามอยู่เลย
แม่นแต่ถึกใจบ่
ก็ มื้ออื่นก็สิได้ไปฝั่งไทยนะพ่อพี่น้องก็เลย
ตัดผมเสริมหล่อ
ตัดเซิร์ฟรอบก็ว่าได้เนาะ
เสริมหล่อ
ก็มื้ออื่นน่ะเฮาก็สิได้เดินทางไป ใจกลางกรุงเทพเลยเนาะสำหรับ
อ่ะ แม่นไปเทพเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็หากว่าสาวสมองว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะโดยเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สาวสว่างก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี